คลิปนี้จะมาทวนรวบรวมเหตุการณ์ในการซ่อมคอมเปลี่ยนพัดลมที่มันพังของผมนะครับ เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้ครับ พัดลมเสียงมันดัง สิ่งที่ผมทำคือเปิดฝามาปัดฝุ่นทำความสะอาดพัดลมเผื่อว่ามันจะเบาลงแต่ว่าก็ไม่ได้ครับ เสียงยังดังอยู่เหมือนเดิม ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำทีเดียวนะ เช็ดทำความสะอาดหลายรอบครับ ถอดเข้าถอดออกบ่อยมาก จนแน่ใจแล้วว่าทำความสะอาดมันไม่ได้ก็เลยสั่งอะไหล่มา เป็นพัดลม ซี พี ยู นะ พอจะมาเปลี่ยนก็เห็นว่ารุ่นมันไม่ตรง แต่ว่ามันต่างกันนิดเดียวก็พอใส่แทนกันไปได้ครับ ตอนใส่ประกอบเสร็จอะดันลืมเสียบสายพัดลมก็เลยคิดว่าพัดลมที่เปลี่ยนมาใหม่เสียงมันเงียบเชียบซะเหลือเกิน มารู้อีกทีก็ตอนเอาพัดลมที่ถูกรุ่นนะมาเปลี่ยนกลับเข้าไป แต่จังหวะสุดท้ายที่เปลี่ยนพัดลมถูกรุ่นกลับเข้าไปเนี่ย ปัญหาโผล่มาเยอะเลยครับ ทั้งซิลิโคนนำความร้อนที่เปลี่ยนก็ผิดประเภท เสาสัญญาณ Wi-Fi ก็เสีย ลำโพงก็ไม่ดัง และหนักสุดคือจอดับ สายแพขาดนะครับ สั่งอะไหล่มาก็มีปัญหา ของไม่มาส่งครับ จนสั่งอะไหล่ไปใหม่ พร้อมที่จะลุยซ่อมอาการต่างๆแล้ว เหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็รอรับชมได้เลยครับ ส่วนใครรีบนะครับ มีคลิปยาวให้ดูไปดูได้